วันชิลๆแบบนี้นะคะ ต้องพาทุกคนมาทานอาหารและขนมอร่อยๆ ที่ Little Tree Garden สามพรานจังหวัดนครปฐมกันค่ะ ที่นี่เป็นร้านอาหารและคาเฟ่ในสวนสวยริมแม่น้ำท่าจีนนะคะ ที่ถูกตกแต่งในสไตล์อังกฤษค่ะ รายล้อมไปด้วยต้นไม้นานาชนิดบนพื้นที่กว้างที่มีบรรยากาศร่มรื่นนะคะ เข้ามาแล้วสัมผัสได้เลยค่ะว่าที่นี่เต็มไปด้วยความรักและก็ความเอาใจใส่ของเจ้าของพื้นที่จริงๆค่ะ และจุดแรกที่เมื่อเข้ามานะคะ ต้องก็รู้สึกประทับใจกับที่นี่เลยก็คือพื้นที่ในสวนนี้เลยค่ะ ที่ถูกต่อเติมแผ่นไม้นะคะ ยื่นเข้าไปในป่าไผ่ เป็นทางเดินยาวเชื่อมลานจอดรถเข้าไปยังพื้นที่ภายในตัวร้านค่ะ คือมันเหมือนเป็นความใส่ใจของทางร้านค่ะ ที่ทำให้ลูกค้าไม่ต้องเดินบนถนนร้อนๆเพื่อเข้าไปยังร้านนะคะ แต่สามารถจอดรถแล้วก็เดินผ่านซุ้มป่าไผ่มาได้แบบชิลๆโดยไม่ต้องกลัวร้อนเลยล่ะค่ะ และก่อนถึงตัวร้านค่ะ โซนแรกที่เราจะเจอก็คือ Bamboo Grove ค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่พักผ่อนในท้องร่องป่าไผ่สุดร่มรื่นนะคะ มีเก้าอี้หวายเทียมพร้อมกับเบาะนุ่มๆ รอให้ทุกคนแวะนั่งพักและเอนกายก่อนเข้าไปยังตัวร้านด้วยค่ะ เมื่อเข้ามาด้านในตัวร้านนะคะ ตัวร้านจะถูกแบ่งออกเป็นหลายโซนเลยค่ะ โซนแรกที่เจอคือพื้นที่ส่วนกลางของร้านอาหารและคาเฟ่นะคะ จะถูกจัดแต่งเป็นเคาน์เตอร์สำหรับสั่งอาหารและเครื่องดื่มค่ะ และมีโต๊ะวางขายเบเกอรี่ที่สามารถเดินมาดูหน้าตาเค้กเบเกอรี่ที่ชอบ แล้วเลือกสั่งจากตรงนี้ได้เลยด้วยค่ะ ถัดมาใกล้กันนะคะ ก็จะมีห้องกระจกเล็กๆค่ะ เอาใจคนที่รักต้นไม้และชอบถ่ายรูปเป็นพิเศษนะคะ หรือใครอยากใกล้ชิดธรรมชาติค่ะ ที่โต๊ะด้านนอกก็มีให้เลือกนั่งหลายมุมนะคะ รับแสงแดดเบาๆ ใต้เงาไม้ชิลๆกันไปเลยค่ะ เดินเข้ามาข้างในอีกนิดนะคะ เราก็จะพบกับอีกโซนค่ะ ซึ่งเป็นโซนนั่งรับประทานอาหารและเครื่องดื่มอีกหนึ่งจุดนะคะ บริเวณนี้จะมีบ้านกระจกหลังเล็กๆค่ะ เป็นห้องแอร์ ด้านบนหลังคาปกคลุมด้วยพันไม้เลื้อยนะคะ และมีกระถางต้นไม้ประดับตามจุดต่างๆค่ะ และตามโต๊ะนะคะ ก็จะตกแต่งอย่างน่ารักด้วยดอกไม้ที่เก็บมาจากสวนของทางร้านนะคะ ซึ่งสวยไม่ซ้ำกันเลยล่ะค่ะ ส่วนด้านนอกห้องกระจกนะคะ ก็มีพื้นที่ให้นั่งพักผ่อนเช่นกันค่ะ เรียกได้ว่าสามารถเลือกนั่งได้หลากหลายจุดตามใจชอบเลยนะคะ อย่างวันนี้ที่ต้องมานะคะ ลูกค้าของทางร้านเยอะมากเลยค่ะ เพราะเป็นวันหยุดด้วย แต่ว่าไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดเลยนะคะ เพราะพื้นที่ของทางร้านกว้างมากจริงๆค่ะ แถมแต่ละโซนรายล้อมด้วยต้นไม้นานาชนิด มองแล้วสดชื่นหัวใจ เหมาะแก่การมาทานอาหารกลางวัน หรือว่าจิบชายามบ่าย พักผ่อนชมสวนสวยกับกลุ่มเพื่อนหรือครอบครัวสุดๆเลยล่ะค่ะ
It's alright to not be fine On your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. This last few weeks I've been exhausted. I'm lost in my imagination.
และอีกหนึ่งจุดที่ต้องสังเกตเห็นนะคะ ก็คือภายในบริเวณร้านค่ะ เขาจะมีจุดในการขายสินค้าและของตกแต่งบ้านจำพวกถ้วยชาม ชุดถ้วยน้ำชากาแฟค่ะ ก็คือสามารถเลือกซื้อกลับไปใช้ที่บ้านเอง หรือว่าเป็นของฝากก็ได้เช่นกันค่ะ นอกจากจุดจำหน่ายสินค้าแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็ยังรับจัดงานแต่งงาน หรือว่าเป็นสถานที่ให้เช่าในการถ่ายพรีเวดดิ้งอีกด้วยค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจของทางร้านนะคะ นั่นก็คือที่ร้านเขามีเปิดคอร์สสอนการทำขนมอบและเบเกอรี่ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆที่สนใจสามารถเข้าไปดูตารางเรียนได้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากหน้าเพจของทางร้านได้โดยตรงเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บรรยากาศของ Little Tree Garden บรรยากาศร่มรื่นอย่าบอกใครเลยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งต้องก็ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมที่นี่ถึงตกแต่งจัดวางพื้นที่แต่ละโซนออกมาได้สวยแล้วก็ลงตัวมากขนาดนี้นะคะ เพราะเจ้าของพื้นที่ที่นี่คือคุณวิทย์ค่ะ คุณวิทย์ศิรวิทย์ริ้วบำรุงนะคะ นักแต่งสวนชื่อดัง ซึ่งต้องได้มีโอกาสติดตามผลงานการจัดสวนของคุณวิทย์มาบ้างนะคะ ตามรายการจัดสวนต่างๆ หรือหนังสือเกี่ยวกับการจัดสวนนะคะ เรียกได้ว่าคนนี้คือที่สุดของนักแต่งสวนสไตล์อังกฤษในดวงใจต้องเลยล่ะค่ะ ในวันว่างๆนะคะ หากใครหาร้านนั่งชิลๆบรรยากาศดีๆ ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แถมอยู่ไม่ไกลกรุงเทพค่ะ ต้องแนะนำร้านนี้เลยค่ะ อย่าลืมมาลองกันนะคะ